มาเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็มันปวดหัวค่ะปวดหัวแล้วก็มันทรมานอีตรงที่ว่าตื่นขึ้นมาเราปวดหัวแล้วก็มีน้ำมูกแล้วก็มีอาการจามจามครั้งนึงเป็นห้าสิบทียี่ใช่ใช่อย่างเงี้ยมันมันหลายหลายครั้ง เพราะว่าฉันขับรถไปโรงเรียนก็ถนนถนนแดง มีฝุ่นถึงก็บอกแพ้ฝุ่นนะก็กินยาหมอเนี่ยอยู่กินอยู่ประมาณปีนึงแต่ว่ากินแล้วมันไม่ดีขึ้นมันอึดอัดมันมันมึนมึนในสมองรู้สึกตื้อตื้อแล้วก็มีอาการจามทันทีพอจามเสร็จแล้วก็น้ำมูกจะไหลไม่มีความสุขหรอกนะไม่มีความสุขถ้าเราเป็นภูมิแพ้ก็คิดดูว่าคนเราตื่นขึ้นมาแทนที่เราจะไปจับโน่นจับนี้กลับมานั่งสั่งขี้มูกนะใช้ทิชชู่สั่งขี้มูกและนั่งจามชึ่งชึ่งอยู่จนกว่าตะวันมันจะโผล่ขึ้นมา นั่นไงมันจะทรมานขนาดไหนลูกแล้วก็ปวดหัว อาชีพทำสวนนะคะคือชีวิตที่ฉันต้องทำถึงถึงว่า ทำไม่ไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะว่าต้องเลี้ยงหลานเล็กๆไม่ไหวก็ต้องไหวถึงคลานไปก็ต้องทำเพราะหลานยังเล็กทรมานทรมานค่ะทรมานมากๆเลยเพราะไม่มีใครเลี้ยงดู ก็มีเพื่อนมาบอกให้ทานมะโฮให้ทานเบต้ากลูแคนนะแต่ฉันก็ไม่เชื่อฉันบอก ไม่หาย ก็เขาก็ให้ทดลองใช้หกซองนะหกซองฉันก็ลองทาน มันก็ไม่ดีนะก็ไม่ประทับใจบอกมันมันไม่หายแต่เขาบอกเป็นนานแล้วต้องทานเยอะๆก็เขามาให้อีกเพื่อนเอามาให้อีกก็เป็นสิบห้าซองพอสิบห้าซองรู้สึกเออมันดี ตั้งแต่ลุกขึ้นมาตอนเช้าจะมีอาการจามแล้วก็มีน้ำมูกนะ พอทานเข้าไปสิบห้าซองรู้สึกว่าน้ำมูกมันก็ ไม่มีนะจามก็ไม่จาม ดิฉันก็เลยตัดสินใจซื้อมะโฮซื้อเบต้ากลูแคนมาทานนะก็อาการดีขึ้นภายในสามกล่องก็หายถ้าเราทานยาหมออยู่สมมติว่าเราทานตอนเย็นเช้าขึ้นมาเออก็ยังชั่วหน่อยแต่ถ้าพอหยุดวันนี้ไม่ทานยาหมอให้มาก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกตั้งแต่แต่พอมารู้จักกับเบต้ากลูแคนตัวนี้ ถึงไม่กินสักสองวัน ก็ไม่จาม ภายในสามกล่องก็หายนะ หายแต่มัน ก็ ไม่ไม่ซื้ออีกนะเพราะมันหายแล้ว อยู่มาวันหนึ่งก็จำวันที่ไม่ได้ก็เกิดโรคชิกุนกุญยาเขามากันเขาเป็นกันทั่วบ้านเลยฉันก็นึกว่าฉันทานมะโฮแล้วคงไม่เป็นแหละนะเลยก็เฉยแต่ว่าวันนั้นฉันก็เกิดเป็นไข้ขึ้นมาไข้หนักตัวร้อนฉี่เลยแล้วก็หลานๆก็ช่วยกันเช็ดตัว แล้วก็ ลงทานมะโฮเช้าสองซองเย็นสองซองตามด้วยน้ำเยอะๆ อาการเป็นไข้วันแรกก็ลดไข้มันจะลดแต่พอไข้ลดผื่นก็ขึ้นตามตัวผื่นนี่จะขึ้นแดงทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัวเลยดิฉันวันที่สองฉันทานอีกเช้าสองซองเย็นสองซองพร้อมด้วยเอามะโฮนี่สี่ซองทาทั้งตัวทาหมดทั้งตัวนะเอาเอามะโฮมาทา ปรากฏว่าทาตอนเช้าพอตอนเย็น เม็ดผื่นที่แดงๆเนี่ยจะจะเรียบหมดเลย หายกลับไปกลับเป็นหายไปหมดเลยแล้วก็อาการก็ดีขึ้นแล้วก็มัน เป็นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ไม่เป็นไข้แล้วที่ปวดก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะที่ปวดก็ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ปวดแล้วก็ไม่ได้เป็นจิกุลกุญยาตามที่เขาว่ากันนะนะ ตอนนี้ก็สบายแล้วคือไปไดหญ้าไปใส่ปุ๋ยยางไปกรีดยางอะไรก็สบาย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งกลางคืนแล้วก็ไปกรีดยางไปกรีดยางเสร็จก็ก็มามาหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวอะไรให้หลานกินแล้วก็เอาหลานไปส่งโรงเรียนจากบ้านไปส่งโรงเรียนก็ประมาณสิบกิโลคือคือตอนนี้ขับรถไปส่งหลาน แต่ไปโดนขี้ฝุ่นก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะแต่ว่านะก็ก็กลับมาไม่จาม ไปส่งหลานเสร็จก็กลับมาเก็บยาง เก็บยางก็เที่ยง ขายน้ำยางเสร็จก็กลับมาทำในบ้านเนี่ยคือกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานคือคือเป็นทั้งทั้งยายทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งทั้งสารพัดค่ะนั่นแหละแล้วก็ว่างตอนเย็นก็ไปใส่ปุ๋ยยางอะไรเงี้ยนะแล้วก็ เที่ยวขายอะไรแล้วก็แก๊กภาษาคนแก่นะนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าสุขภาพทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายดีขึ้นเยอะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงว่ามันแข็งแรงยังไงอะนะอ่าคือคือทำไม่เหนื่อย